สวัสดีค่ะ AGC Project นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตึก 1577 Infinite แล้วนะคะ ซึ่งตึกนี้นะคะ โอ้โห ตอนที่มาถึงเนี่ยพามเองนะคะ ยังนึกว่าอยู่ใน community อยู่เลยค่ะ ซึ่งที่นะคะทำเกี่ยวกับ Home Shopping นะคะ ถือว่าเป็นเจ้าที่ใหญ่อันดับหนึ่งที่สุดของประเทศไทยด้วยค่ะ ในภาพรวมของตัวกรอบอาคารที่เราเห็นกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสีเทาหรือตัวกระจกเองเนี่ย ก็ใช้ของ AGC เหมือนกันค่ะ ที่เป็นรุ่นLaminate LUXGREY Prime นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างพรีเมียมเลย บวกกับของตัว Synergy ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าตัวกระจกเนี่ยที่สะท้อนแสงออกมานะคะ ต่อให้สะท้อนแสงเนี่ยก็ยังเป็นสีเทาที่ยังสวยงามอยู่นะคะ ก็จากภาพรวมแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างตัดกับสีอาคารได้อย่างชัดเจน แล้วก็ทำให้อาคารเนี่ยดูเด่นขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมความ luxu ของตัวอาคารด้านในกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ภายในอาคารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนตามพาเข้ามาจากข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นได้นะคะว่ากระจกที่เรามองเข้ามาภายในอาคารเนี่ยแทบจะไม่เห็นข้างในเลย แต่พอเข้ามาภายในอาคารเนี่ยเราสามารถมองไปข้างนอกได้อย่างทะลุโปร่งเลยค่ะ นี่นะคะก็คือคุณสมบัติของ LUXGREY Prime นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างมีความพรีเมียมของตัวกระจกจริง ๆ เลย ทุกคนคะ คือว้าวมากจริงๆนะคะ หลังจากที่เราเดินมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยนะคะ อาคารเนี่ยดูมีความ luxu สุดๆ ซึ่งพามเนี่ยได้เดินสำรวจทั้งอาคาร A แล้วก็อาคาร B เลยนะคะ คือทั้ง 2 อาคารนะคะ หลักๆเลยเนี่ยทั้งอาคาร A และ B ก็จะใช้กระจกของ LUXGREY Prime นะคะ ซึ่งก็มีคุณสมบัติที่กันความร้อนได้ดี แม้กระทั่งเมื่อกี้พามขึ้นไปบนดาดฟ้านะคะ คือทุกคนมองภาพนะว่ามันน่าจะเป็นส่วนที่มันมีแดดแล้วก็ร้อนสุดๆเนาะ แต่พอเราอยู่ในอาคารเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกเย็นสบายเลยนะคะ ผิดกับออกมาจากข้างนอกเลยคิดว่าอยู่คนละโลกจริงๆ และนี่ก็คือคุณสมบัติของ LUXGREY Prime นะคะ ซึ่งก็เป็นของ AGC มีคุณสมบัติทั้งสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็สามารถช่วยลดความร้อนในอาคารได้ด้วย ส่วนโปรเจกต์หน้านะคะพามจะพาไปดูที่ไหนต่อ อย่าลืมติดตามกันนะคะ